สวัสดีครับ ผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์ครับ
ปิ๊งอัญชิสาค่ะ
เชอรี่เหมหงค่ะ
และนี่คือรายการ MU Link รายการที่จะพาคุณผู้ชมและน้องๆนะครับมารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลกันครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาสามคนไม่ได้ครับเพราะเราจะขาดบุคคลท่านนี้ไปไม่ได้เลยถ้าขาดเขาปั๊บเดินหลงทันที
ใครอ่ะ
อาจารย์สมศักดิ์ แปวแปวชุบแปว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 สวัสดีอาจารย์คร
สวัสดีครับ สวัสดีครั
บ
บ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจารย์ครับ เอาล่ะ สัปดาห์ที่แล้ว มันยังไม่ทัวร์มันยังไม่ทั่ว
ยังไม่สะใจ
มันยังไม่ทัวร์ไม่ทั่วอะไร มันยังไม่ทั่วอาจารย์สัปดาห์นี้อาจารย์จะพาผมมาทัวร์ที่ไหนต่อ
ครับผม เราก็จะมาดูนะครับในเรื่องของการเรียนที่เข้ามาใกล้ความเป็นทันตแพทย์มากขึ้นก็คือในเรื่องของการทำผู้ป่วยการรักษาผู้ป่วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูเรื่องของ
ครับ
lab นะครับ ซึ่งเป็น simulation lab ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความทันสมัยมากนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานแล้วเราก็จะไปดูในเรื่องของการเรียนการสอนทางด้านคลินิก
ครับ ครับ ครับ
ร่วมด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ lab กันก่อนนะครับโอเคครับ
ได้เลยครับเอาละครับ เชิญเลยครับ
เชิญครับ
อาจารย์บอกว่า เอ๊ะเพิ่งเดินออกมา เดินเข้าไปอีกแล้ว
อ่าเชิญเลยครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ ที่แรกที่เรามากันตรงนี้นะครับ น้องๆอ่ามาใกล้ๆครับ นี่คือ Dental Simulation Center
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติการนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำในคนไข้จริง ๆ
อ๋อ
ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะไปลงมือทำในคนไข้ เราต้องฝึกฝนให้ชำนาญ ศูนย์นี้ก็จะเป็นที่ที่ฝึกนักศึกษาทันตแพทย์นะครับซึ่งจะเริ่มประมาณตั้งแต่ชั้นปีที่สาม
ครับ ครับ
นะครับ มาใช้ Dental Simulation Center นี้
อ๋อเป็นการฝึกไว้ด้วยนะฮะแต่มันไม่เห็นภาพอาจารย์อยากเห็นของจริงว่าเป็นยังไง
ใช่นะครับ อยากเห็นใช่ไหมครับ
ใช่
เชิญเลยครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเชิญเลยครับ
ใช่ครับ โอเคครับ เรามาถึงวิชาที่เป็นพื้นฐานแล้วก็สำคัญมากสำหรับการเรียนทันตแพทย์นะครับ
ครับ
ก็คือวิชาทันตกายวิภาคศาสตร์
ครับ
นะครับก็เราเรียนศึกษารูปร่างลักษณะของฟันต่างๆนะครับ
ครับ
ส่วนรายละเอียดของวิชาเป็นยังไงเดี๋ยวเราพบกับอาจารย์พลกรนะครับ อาจารย์ปิ่งนะครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ปิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วิชานี้เราจะสอนเกี่ยวกับรูปร่างของฟันของคนเราเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ก็ปกติแล้วฟันแต่ละซี่ก็จะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ครับ
น้องๆเขาจะเป็นคุณหมอฟันเขาก็ต้องเรียนรู้ว่าฟันแต่ละซี่เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรอ่า
อ๋อ แล้วตอนนี้ที่ทำอยู่นี่คือ
ที่ทำอยู่นี่ก็คือน้องๆกำลังจะเอาดินน้ำมันเนี่ยแต่งลักษณะของฟันฟันกรามของเราเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าฟันกรามในรูปนะ
อ่า อันนี้คือ
อ่านี่คือรูปที่น้องๆเขาได้ศึกษาแล้วว่าฟันหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเขารู้แล้วฟันหน้าตาแบบนี้เขาก็ต้องทำให้ได้ว่ามันจะต้องหน้าตาให้มันใกล้เคียง
ครับ อืม อ๋อ
กับรูปร่างมาตรฐานของฟัน
อยากอยากลองดูไหม
เอาไหมลองดูไหม
ลองดูไหมครับอ่ะอ่ะ
คือในเคสเหมือนว่ากรอฟันแล้วแล้วจะอุดฟันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่คล้ายอย่างนั้น
ให้มันเป็นทรงเหมือนเดิมที่สุด
ใช่แล้วครับ
อืม ให้เนียนที่สุด
แล้วทำไมเราถึงต้องใช้เป็นดินน้ำมันทำอะคะ
อ่าดินน้ำมันน้องๆเคยตอนเด็กๆหนูเล่นมีของเล่นมีอะไรบ้างดินน้ำมันเป็นส่วนหนึ่งไหมนะเพราะฉะนั้นดินน้ำมันเนี่ยก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะเด็กๆเราก็เคยเล่นเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ดินน้ำมันเนี่ยแหละครับในการฝึกฝนต้นแบบนะอ่ารูปนี้
ครับ อืม อ่า ให้เป็นอย่างนี้ให้มากที่สุด
ใช่รูปนี้รูปนี้
อืม
แล้วก็มองจากด้านข้างให้คล้ายๆอย่างนี้
อาจารย์คะแล้วนักศึกษาที่จะเข้ามาใช้ห้องนี้ได้นี่คือต้องเป็นนักศึกษาปีไหนแล้ว
โดยปกติแล้วก็จะเป็นนักศึกษาในช่วงของพรีคลินิกใช่ไหมครับประมาณชั้นปีที่สองที่สามนะครับก็พรีคลินิกก็จะมาใช้แลบนี้
ครับ อืมพรีคลินิก ครับ อ๋อ
เป็นวิชาแรกที่แสดงถึงความเป็นหมอฟัน
ครับ
น้องๆสามารถที่จะดูได้ด้วยว่าอาจารย์เนี่ย demon demonstrate ให้ดูแล้วก็ผ่านทางจอจอมอนิเตอร์นี้ได้เลย
โอ้โอ้โหอาจารย์อยู่ในห้องกลางนี้
อ่าอาจารย์ก็ทำงานข้างในแล้วก็น้องๆก็จะเห็นอยู่
ส่งสัญญาณนี้โอ้แล้วอย่างนี้น้องๆก็ฝึกทำเป็นไงบ้างฮะ
ข้างนอก
ได้ยังฮะ
เหมือนมากเลย
ดูดูไม่ได้มองดูแบบดูแบบ
ยัง
ลอยๆแบบยัดๆเข้าไป ไหนได้ยังได้ยังเอออันนี้ได้ อันนี้ดูเนียนอยู่นะ
อ่า
นี่ดูพอได้ อันนี้เหรอ อันนี้มันต้องบุบลงไปหน่อยเปล่า
เหมือน เหมือนไหมครับอ่า
เหมือนเหมือนเดิมอะฮะไม่ได้เหมือนเหมือนเดิมอะฮะ
เหมือนเดิม เหมือนอะไรที่แปะไว้โอเค
ดูคนไข้คุ้มคุ้มเงินนะฮะว่าอุดให้เกินไปนิดนึงอะฮะ เออ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้มันหลุด
ทำยังไงฮะ
เกินเป็นไงคุณฟอยจะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าเวลาขบเนี่ยมันก็จะรู้สึกฟันลอยๆไหม
อ่า
มันจะกัดอะไรแบบลำบากไหม
เรื่องถูกต้องคุณฟอยมาเรียนทันตแพทย์ได้นะ
จริงเหรอฮะ ไม่ทันแล้วละมั้งครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปิ๊งมากนะครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราดูน้องๆเขาทำจริงๆกันดีกว่าว่าฝีมือเขาจะเป็นยังไงไป หลังจากที่ทันตแพทย์นะครับดูแลคนไข้มาเยอะแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการนั่งให้ถูกต้องบ้างดีกว่านะครับอาจารย์เพราะว่าบางทีเนี่ยทันตแพทย์เนี่ยคือเขาต้องนั่งเป็นเวลานานเคสคนไข้แบบหลายๆครั้งติดต่อกันเป็นเวลาทั้งวันอย่างเงี้ยบางทีมีการปวดหลังมีการเมื่อยเกิดขึ้นนะฮะเอาละตรงนี้คือจุดไหนฮะตรงนี้
โอเคงั้นให้อาจารย์ณัฐวิทย์นะครับอาจารย์ณัฐช่วยอธิบายตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์สำหรับท่านั่งนะครับที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์มุนินนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็อันนี้จะเป็นตัวตัวอย่างของคนไข้นะครับ
ครับ
ท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเริ่มต้นอันดับแรกเลยตอนที่เรานั่งลงไป
อาจารย์มุนินนั่งฮะนั่งก่อนฮะนั่ง
เอ่อ
อ๋อนิดเดียวอาจารย์โทษผมล้อเล่นเขาล้อเธอเล่นนะอาจารย์โอเค
แทบจะเหมือนการหมอบทีเดียว <laughs> โอเคครับ
เหมือนอาจารย์แค่ย่อเข่าแค่นี้เองครับผม
อย่างนี้ทีเดียว โอเคครับก็อันดับแรกก็ดูที่ท่านั่งนะครับอันดับแรกดูที่ขาก่อนนะครับ
อาจารย์ไม่โกรธผมนะ ครับ
ขาควรจะตั้งฉากกับพื้นนะครับก็คือตัวข้อ
เก้าสิบองศา
ข้อตัวข้อเข่านะครับตั้งฉากนะครับก็ปรับท่านั่งให้ถูกต้องอันนี้ก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคเรื่องกับกายภาพของขาน้องเขานะครับ
หูยแรงมากแรงมากจานัท
ที่ ครับผม
ต่อมา
ดูที่หลังครับผม
หลัง
หลังนะฮะหลังก็ควรที่จะค่อนข้างตั้งตรงนะครับไม่ก้มหรือว่าเหยียดจนเกินไป
ครับ ครับ
ถ้านั่งนี่มีผลต่อการตรวจฟันไหมอะคะ
การตรวจก็เป็นการทำงานหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเรานั่งไม่ถูกเนี่ยถ้าสังเกตดูนะฮะ บริเวณช่องปากเราเนี่ย รูแค่นี้เองใช่ไหมครับเนี่ยประมาณสัก
ครับ
หกเจ็ด เซนประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
การที่ใช้เครื่องมือเพื่อที่จะอยู่ในสภาวะที่เรานั่งได้สบายเนี่ยนะครับมันจะมองเห็นได้ไม่ครบแต่ว่าคนไข้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหุ่นที่แบบเหมือนเป็นท่อนไม้นะครับเราก็บอกคนไข้ได้เออหันซ้ายหันขวาเอียงหน้าซ้ายเอียงหน้าขวาก้มหน้าเงยหน้าช่วยเราได้ส่วนหนึ่งส่วนของบริเวณต้นแขนนะครับควรที่จะไม่อ้าจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าบีบจน
ครับ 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 ครับ
แน่นอกขนาดนั้นนะครับ
ครับบีบจนแน่นอก
ใช่ครับผม
ต้องยกออกไป
แต่เก็บนั้นไว้หัวใจจะถลอกนะครับไม่ใช่
ใช่อ่ะเต้นเลยดีกว่าเต๊ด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 
โอเคครับ
อืมอันนี้คือเรียนปีไหนครับเนี่ย
ปีสามครับทันตแพทย์เรียนหกปี
ปีสาม ครับ
นะครับก็คือเรียนตอนปีสามก่อนขึ้นคลินิก
ปีสาม
สังเกตดูนะครับเนี่ยในอันนี้ก็คือจะเป็นการจำลองเก้าอี้ทำฟันของคนไข้มาเลยนะครับมีทั้งคนไข้มีหัวกอ
ครับ อืม
มีทุกอย่างมีไฟด้วยนะครับอันนี้จะเป็นจอขยายลักษณะฟันที่อยู่ในปากอันนี้นะครับสามารถทำให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเครื่องแบบนี้นี่มีที่นี้ที่เดียวหรือว่าที่อื่นก็มีคะ
นะครับ จริงๆในไทยที่นี่เป็นที่แรกครับผม
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงเชอรี่มันต้องมีที่นี่ที่เดียวที่ดีที่สุดเพราะที่นี่เขาโด่งดังเรื่องสัตวแพทย์ต้องเป็นที่นี่มหิดลเท่านั้น you know
โอเค
you know โอเค
โอเค แล้วก็ถ้าจะโม้อีกนิดนึงก็คือใหญ่ที่สุดในโลกครับ
โอ
ก็อันนี้จะเป็นการจำลองว่าส่วนที่ผุเนี่ยมันมีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับจะเป็นสีเขียวๆนะฮะ
้ ครับ อืมอ่ะโชว์กลอฮะโชว์กลอ
โอเคครับ อ่าโอเค
เราจะกอตรงจุดสีเขียวนะฮะที่เห็นนะฮะซึ่งกอเสร็จแล้วออกมาจะเป็นแบบนี้แหละฮะ
นะครับอ่าสังเกต อันนี้คือที่เราต้องการให้เป็นนะครับ
ต้องการให้เป็นนะฮะ
อันนี้นะครับส่วนอันนี้จะคือฟันที่เราจะสร้างความเสียหายลงไปนะครับ
ขยายออกมาหน่อยไหมฮะขยายออกมาหน่อยไหมฮะ
ขยายออกมาหน่อยนะฮะ
เอาละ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 
นิดนึงอ่าจิ้มนะครับเริ่มจาก central pit ก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
เห็นไหมครับค่อยๆก่อนเราก็มาดูกันนี่นะครับ
โอ้โหละเอียด
อันนี้คือส่วนที่ นักเรียนกอลงไปนะครับเป็น student อันนี้เป็นส่วน optimal คือที่เราต้องการจะให้เขากอนะครับ
นี่ลงไปลึกถึงขนาดนี้เลย
ใช่มีความลึกที่เท่านี้นะครับแต่อันนี้นักศึกษามี่ทำไปได้
ประมาณ
ประมาณลงไปแค่ประมาณประมาณหัวสิวเท่านั้นเองนะครับเล็กนิดเดียว
เอาละอันนี้คือลงไปถึงเนื้อฟันที่สอง
ครับผมครับผม
ชั้นที่สองนะฮะ
อ่าลองเทียบ
อ่าถ้าสังเกตดูเห็นไหมครับ อันนี้คือเริ่มเพิ่งเริ่มแตะๆว่าเห็นไหมฮะ
อ่าเริ่มเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วเขียวละเขียวละ
ใช่ครับครับผม
แล้วถ้านี่เราต้องทำจนถึงไอ้ที่สีมันสีดำๆเลยใช่
อ่า ไม่ไม่ครับสีดำๆนั่นคือประสาทฟันนะครับอันนี้คือเป็นสิ่ง
โอ้โหถ้าถึงสีดำทำไงฮะ
ไปรักษารากฟันครับหรือไม่ก็ถอนทิ้งเลยครับผมประมาณนั้น
โอ้อย่างนี้มันต้องถอน
จังซี่มันต้องถอนเนี่ยนะ
เออเออก็เพราะฉะนั้นก็ถือว่าจำเป็นมากนะครับสำหรับท่านั่งในการ
แน่นอน
ทำฟันนะครับสำหรับทันตแพทย์ทุกท่านด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ได้ความรู้ไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับทั้งสองท่านครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
คุณหมอครับผมรู้สึกว่า
ครับ
ฟันผมเนี่ยผมไปทำฟันมาแล้วตรงนี้มันเหมือนมันอุดไม่ค่อยดีอะฮะตรงเนี้ยข้างในเนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้มองเปล่าๆเฉยๆมองไม่เห็นแล้วครับ
มันรู้สึกมันเหมือนมันมีอะไรอุดฟันอยู่อะครับหมอ
มองยากต้องมาห้องนี้เท่านั้น
ทำไง ห้องนี้คืออะไรฮะ
ห้องแผนกรังสีวิทยา
รังสีวิทยาอยู่แถวปทุมธานีไหมฮะรังสี
อ่า ไม่ไม่ใช่นะครับอันนั้นรังสี
อ๋อนั่นรังสิตอันนี้รังสี
อ่าอันนี้รังสีครับ
อ๋อ
ครับที่รังสีก็จะเป็นวิชาทางด้านคลินิกอันหนึ่งของคณะทันตแพทยศาสตร์
ครับ ครับ
ซึ่งนักเรียนทันตแพทย์ทุกคนก็ต้องมาเรียนแล้วก็มีความรู้พื้นฐานที่นำไปประกอบวิชาชีพทางด้านทันตกรรมได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ระวีวรรณก็จะอธิบายว่า
ครับ
คลินิกรังสีเนี่ย มันเรียนยังไงแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ
ครับ เจอผู้รู้เลยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้จริงๆนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ปูนี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรังสีเอ็กซเรย์เลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ทำนองนั้น
เอ้ยแบบว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากโชว์ด้วยว่าเก่งฮะอาจารย์ผมอยากจะทราบว่าการเอ็กซเรย์ฟันหรือว่าการทำแบบรังสีวิทยาทางช่องปากเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับกับการการทำฟันฮะ
เอ่อ การถ่ายภาพรังสีบางครั้งการตรวจในช่องปากหรือคุณหมอเมื่อเปิดปากดูค่ะจะเห็น เอ่อ สิ่งที่มองได้เฉพาะด้วยตาเปล่า แต่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ
เช่นว่ารากฟันหรือว่าในส่วนที่อยู่ลึกลงไปในของกระดูกเนี่ยค่ะ ก็คือต้องใช้ภาพรังสีเข้ามาช่วยค่ะ
ครับ
ตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องวัดปริมาณรังสีนะคะ เอ่อ เมื่อ เนื่องจากทำงานอยู่กับบริเวณของรังสี เพราะฉะนั้น เอ่อ อาจจะมีรังสี หลุดรั่วอะไรออกมาบ้างในขณะทำงาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คไว้เพื่อไม่ให้เกินปริมาณรังสีขั้นต่ำค่ะ
ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ก็ต้องคลุกคลีอยู่กับแผนกรังสีใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมีการเช็คร่างกายของเราด้วยว่าถ้าเกิดรังสีเข้าในร่างกายในปริมาณที่มากเกินไปมันก็ไม่ดีกับสุขภาพเราด้วย
ค่ะ
นึกว่าเป็น Easy Pass ขึ้นทางด่วนอาจารย์ไม่ใช่อะไรเอาไว้ดีกว่างั้น
โอเคเราเข้าไปเลยเลยไหม
วันนี้เรามาถึงนี่แล้ว ขอไปชมสักห้องนึงได้ไหมห้องที่คิดว่าแบบเจ๋งที่สุดในห้องนี้เลยนะฮะเชิญเลยครับไปเลยฮะนำเลยครับ เอาละครับมาถึงแล้วนะครับที่ห้องแรกนะครับอาจารย์ปูถามหน่อยว่าห้องที่พามาชมเนี่ยตอนนี้จุดนี้คือห้องอะไรครับอาจารย์ปู
เป็นห้องถ่ายภาพรังสี cone beam ซี ที นะคะ เครื่องนี้สามารถถ่ายและเห็นภาพหน้าตัดได้หลายระนาบในคราวเดียวกัน แล้วก็ไม่มีการซ้อนทับของอวัยวะต่างๆ เห็นภาพได้ชัดเจนค่ะ
อาจารย์คะเครื่องนี้ต่างกับเครื่องเอ็กซเรย์ยังไงเหรอคะ
มันคือเครื่องถ่ายภาพที่ใช้แหล่งกำเนิดรังสีเป็นรังสี X ค่ะเพราะฉะนั้นกระดูกก็จะเห็นเป็นสีขาว
ครับ แล้วอย่างนี้นักศึกษาที่เรียนคณะทันตแพทย์เนี่ยจะได้ศึกษาเครื่องนี้เมื่อไหร่หรือใช้เครื่องนี้เมื่อไหร่ฮะ
จะมาพบกับเครื่องนี้ประมาณปีห้าค่ะ
ปีห้าเลยแต่อาจารย์จะใกล้ชิดมากกว่าด้วยซ้ำใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นทันตแพทย์ด้วยเพราะอาจารย์มีตัววัด Easy Pass อยู่จะเช็คได้ทุกเดือนใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยรังสีใกล้เราเยอะแล้วนะ
ค่ะว่าปริมาณรังสีเกินหรือไม่เกิน
ถ้ารังสีเกินไปแล้วเราจะเป็นเพี้ยนหรือยังไงฮะอยากจะทราบ
เราก็ เราก็จะ
เราจะอ่องๆหรือยังไงฮะอาจารย์ฮะ
มันก็จะไม่ถึงกับอ๋อแต่ว่ามันก็จะเป็นอันตรายเออมันจะไม่ดีกับเซลล์ในร่างกายของเราแบบนี้นะคะก็อาจจะมีการหยุดพักการทำงานเกี่ยวกับรังสีแต่ว่าตั้งแต่ทำงานมาก็ยังไม่เคยเกินนะคะ
อ๋อ ครับ เอางี้ดีกว่าอยากให้น้องๆสักคนหนึ่งลองได้ไหมฮะว่าดูว่าฟันเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างโครงสร้างฟันใครจะลองคะ
ค่ะ น้อง
เฮ้ยโอ้โหเป่ายิงฉุบดีกว่าเป่ายิงฉุบยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเรียบร้อยไปเชอรี่จัดไปเชอรี่เชิญค่ะแล้วต้องมีการเซ็ตเก้าอี้อะไรไหมฮะ
ค่ะ เออ
บอร์ดนี่ไม่ใช่บอร์ดธรรมดาทำมาจากหนังแกะใช่ไหมฮะเป็นหนังแกะฟูกข้างใน
หนังควายไม่
หนังธรรมดานี่แหละอาจารย์บอกอะไรนักหนา เอาละฮะตอนนี้ก็นี่กดอะไรฮะอาจารย์ครับ
กดรังสีค่ะทำให้
อันนี้คือจะเปิดแล้วใช่ไหมฮะจะทำการใช้งานแล้วนะฮะแล้วมันจะหมุนรอบตัวหน้าเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะแล้วดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ คนไข้นิ่งไว้นะคะไม่ขยับไม่กลืนน้ำลายนะคะ
หมุนแล้วจะได้เห็นภาพกันตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเห็นกันแบบสดๆเลย
ค่ะ
เอาล่ะกำลังประมวลอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเปิดเคสมาอาจจะทำแค่ครั้งเดียวก็พอไปใช้ในการในอนาคตหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
กรณีที่ต้องการดูรายละเอียด รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนแม่นยำแบบเนี้ยนะคะอย่างเช่นผ่าฟันคุดใกล้กับโพรงประสาทใกล้กับเส้นประสาทบริเวณนั้นไหมแบบเนี้ยก็อาจจะ
ครับ ครับ
จำเป็นต้องใช้เครื่องแบบนี้หรือจะ
อ๋อ
ฝังรากเทียมจะดูความสูงความหนาของกระดูกที่แน่นอนเทียบกับ
ครับ
เส้นประสาทที่จะอยู่ว่ามันจะอยู่ถึงบริเวณไหนจะได้ฝังรากเทียมไม่ไปโดนเส้นประสาทกรณีแบบเนี้ย
ครับ
จำเป็นควรที่จะต้องใช้การถ่ายภาพรังสี cone beam ซี ที แต่กรณีที่ต้องการดูฟันผุทั่วไปแบบนี้ไม่จำเป็น
อ๋อ อ๋อไม่จำเป็น หลังจากที่เราทำการดูรังสีเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วพอออกมาเป็นผลอย่างนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ลองวิเคราะห์ฟันของน้องเชอรี่หน่อยสิว่าเป็นยังไง
น้องเชอรี่ มีฟันคุดอยู่ทั้งหมดสี่ซี่เลยนะคะ ตอนนี้เราเลื่อนภาพไปที่ขากรรไกรบนนะคะ ภาพที่เห็นตรงช่วงสุดท้ายของขากรรไกรบนตรงนี้เป็น เป็นฟันคุดนะคะซี่ฟันกรามซี่ที่สามซึ่งขึ้นไม่ได้นะคะเป็นอันนี้เป็นฟันคุดของขากรรไกรบน ส่วนข้างล่าง ข้างล่างก็มีอยู่ตำแหน่งนี้ทางด้านข้างขวานี่นะคะ แล้วก็ทางด้านข้างซ้ายเเรามักจะต้องทำการผ่าตัดฟันคุดเอาอำนาจออกไปนะคะ
อืม
แล้วหนูจะผ่าได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็รอรออีกสักปีสองปีนะคะ
เหมือนให้ฟันมันเข้าที่เข้าทางใช่ไหมครับอาจารย์ครับแล้วถึงจะดีถึงจะไปลองดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่อยเช็ค ฟัน ค่ะฟันมันอาจจะมีการปรับตัวเปลี่ยนทิศทางนิดนึง แล้วมันอาจจะมีการขยับตัวสูงขึ้นมาได้แบบนี้ค่ะ
อืม
ก็อาจจะผ่าตัดฟันคุดง่ายขึ้น้
โอ อันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่ามีฟันคุดทั้งหมดสี่ซี่ด้วยกันของน้องเชอรี่ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปูมากครับขอบคุณนะคร
ยินดีค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
ยินดีค่ะ
อืม
อาจารย์คะเดี๋ยวนี้เห็นเขา
จัดฟันกันเยอะใช่ไหมเออ
จัดฟันกันเยอะมากเลยค่ะแบบว่า ต้องฟันแบบไหนคะถึงจะจัดได้หรือว่าจัดได้ทุกคน
อ่า ก่อนที่จะรู้ว่าเราจะต้องจัดฟันหรือเปล่าหรือว่าจัดฟันแบบไหนยังไงจะมีแบบติดเหล็กมีติดแบบใสมีหลายแบบใช่ไหมครับนี่เลยครับแผนกคลินิกทันตกรรมจัดฟัน
ครับ อ่าอยู่ตรงนี้เลยทันตกรรมจัดฟันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวมีอาจารย์หมอคอยดูแลอยู่ด้วยนะฮะเชิญเลยครับ
เชิญครับ เชิญเลยครับอันนี้มาพบกับอาจารย์หมอรัชยานะครับหรือว่าอาจารย์ปอ
ครับผม สวัสดีครับอาจารย์ปอครับพอดีมีปัญหาเรื่องฟันอยากจะมาจัดฟันนิดนึงเพราะเป็นคนแบบฟันไม่ค่อยไม่ค่อยดีฟันเหยินนะอาจารย์ฮะ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
เอาไว้กันน้องแค่ตรงนี้ได้ฮะ
ค่ะ
เอาล่ะมีอะไรถามอาจารย์ปอได้เลยเกี่ยวกับแผนกจัดฟัน
ค่ะ ค่ะ
เออจัดฟันนี่เขาจัดเพื่ออะไรกันเหรอคะ
ก็ส่วนใหญ่คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการสบฟันการเคี้ยวอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานที่ผิดปกติของการเคี้ยวหลายๆอย่างค่ะความสวยงามด้วยอะไรเงี้ยก็จะมาปรึกษาเรื่องการจัดฟัน
ครับ มันมีอยู่ยุคอยู่สมัยหนึ่งอาจารย์มันมีการดัดฟันเพื่อแฟชั่น
อ๋อใช่ค่ะ
อันนั้นมันสามารถทำได้ไหมแล้วมันจะเป็นอันตรายกับฟันเราไหมฮะ
ทำไม่ได้เลยค่ะอันตรายมากเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่อย่าง bracket หรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยนะคะก็ ไม่รู้ว่าซื้อมาจากไหนโลหะลวดที่ใช้เนี่ยก็ไม่รู้มาจากไหนแล้วก็เวลาฟันที่ได้รับแรงจากลวดเนี่ยค่ะมันจะทำให้ฟันเคลื่อนไปผิดทิศทางมันก็จะมีผลเสียกับอวัยวะที่รองรับรากฟันได้และพวกนี้ก็มักไม่ได้ไปพบทันตแพทย์ก็จะมีฟันผุเหงือกอักเสบกระดูกละลายไปฟันโยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากมีปัญหาเยอะมากๆค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
อ๋อเพราะว่า
ค่ะ
อืม
วัสดุอันนั้นกับที่เรามาจัดดีๆอย่างนี้คือไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
วัสดุมันก็มีหลายเกรดนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร
ครับ อืมอาจารย์คืออย่างนี้การจัดฟันเนี่ยผมก็เห็นว่ามันมีหลากหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
มีทั้งใส่แบบเหมือน
ค่ะ
retainer เป็นลวดใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นดัดฟันแบบที่มันเป็นแต่ละซี่ที่มันเป็นต้องมียางรองเป็นแบบเหล็ก
เอาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกแบบนึงก็เป็นแบบใสๆ
อ่า
มันแต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ อย่างที่เป็นลวดๆเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ทำในเด็กที่กำลังจะเติบโตมันเป็นเครื่องมือถอดได้ใช้ในการเคลื่อนฟันไม่กี่ซี่นะคะแล้วก็พอเป็นเครื่องมือที่ติดแน่นเนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนฟันได้หลายทิศทางมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องทำโดยทันตแพทย์จัดฟันเท่านั้น
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเปิดเป็นแบบใสๆก็พวกนี้จะเป็นความสวยงามส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงกว่าเพราะต้องส่งแลบต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็จะเป็นพวกแอร์โฮสเตสดารานะคะพวกนี้ก็จะมีความสวยงามใส่สบายกว่า
ครับ อืม แล้วมันมีผลเหมือนกันไหมอาจารย์
มันจะควบคุมการเคลื่อนที่ได้ไม่หมดส่วนใหญ่ต้องมาปรับเก็บรายละเอียดอีกครั้งด้วยเครื่องมือติดแน่นอีกทีอยู่ดีค่ะ
อ่า
คือว่าจัดฟันอย่างเงี้ยค่ะแฟชั่นเขาใช้กาวติดแล้วของจริงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใช้ยังไงติดอะคะลวด
ค่ะ มันเป็นซีเมนต์สำหรับจัดฟันนะคะมันก็จะเป็นวัสดุเหมือนเวลาอุดฟันมันก็จะมีซีเมนต์คล้ายๆกาวค่ะแต่ว่ามันเป็นเครื่อง
ซีเมนต์พวกคอนกรีตที่ใช้ทำบ้านอะไรพวกนั้นน่ะ ง่ายๆเข้าใจไหมใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่อะฮะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวคนจะตกใจว่าซีเมนต์อะไร
ไม่ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นซีเมนต์ มันเขาเรียกอ่าเรซินนะคะเป็นวัสดุเรซินชนิดหนึ่งใช้ยึดตัวฐาน bracket กับฟันนะคะ
เรซินเนี่ยเป็นลูกเกดนะฮะลูกเกดที่ใช่ไหมฮะ
อ่าทำ ลูกเกดสีม่วงๆอะค่ะอ่าค่ะ
ใช่ลูกเกดเฮ้ย เรซินก็คือเป็นพวกเหมือน
เป็น
ตัวที่ทำให้เกาะ
เป็นพลาสติกอะค่ะเป็นพลาสติกแต่ว่ามันเป็นวัสดุที่ทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เป็นอันตราย
ซึ่ง ครับ
เขาคิดค้นมาเพื่อใช้
ไม่มี toxic ไม่มีสารเคมี
มันไม่ใช่กาวตาช้างอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ๋ออย่างนี้
ยค่ะ
แล้วฟันแบบไหนคะถึงที่จะจัดแบบฟันเก
นี่เอง
ฟันเกฟัน
หรือว่าฟัน
ฟันเกย์หรือว่าฟันใบฟันกระเทย
ยื่นฟันเก ฟันกระเทยฟันตุ๊ดอะไรนะคะฟัน
ฟันเกย์คนละเกย์ฟันเกย์คือฟันไม่ตรง
ฟันเกฟันยื่นฟันห่าง
ครับ
คางยื่นส่วนใหญ่ที่แบบจะมีที่เยอะๆนะคะก็จะเป็นพวกโครงสร้างผิดปกติก็จะมีด้วย
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยการจัดฟันเนี่ยระยะเวลามันนานขนาดไหนฮะอาจารย์
ประมาณสองปีถึงสามปีค่ะสำหรับเด็กๆนะคะใช่
อย่างต่ำ อย่างต่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ บางเคสยากอย่างเคสผ่าตัดบางทีก็ค่อนข้างยากกว่าจะผ่าสองจัดสองปีกว่าเก็บรายละเอียดไปผ่าอีกแล้วก็ต้องกลับมาจัดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องทันตะค่ะจะมีส่วนร่วมอะไรในการจัดฟันที่คลินิกนี้ไหมอะคะ
อย่างส่วนใหญ่เนี่ยคลินิกถ้าคณะทันตแพทย์ก็จะมีนักศึกษาอยู่สองกลุ่มก็คือ undergrad ก็คือก่อนจบปริญญาปีหนึ่งถึงปีหกแล้วก็หลังปริญญาปีห้าปีหกเนี่ยจะเริ่มเข้ามาดูที่เริ่มเรียนจัดฟันพอปีหกก็อาจจะช่วยอาจารย์ทำคนไข้นิดหน่อยส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องมือถอดได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนต่อก็คือต้องมาสอบจัดฟันเรียนจัดฟันต่ออีกสามปีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือต้อง
ก็จะเป็นเฉพาะทาง
ต้องเรียนต่อจัดฟันถึงจะได้เข้ามาทำงานในนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเฉพาะทาง ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
อ๋อ
ก็คือ
คือที่นี่มันเป็นคลินิกการเรียนการสอนก็จะเป็นนักศึกษาหลังปริญญาค่ะทางนู้นก็จะเป็นนักศึกษาหลังปริญญา
ส่วนนักศึกษาทันตแพทย์เนี่ยก็มาช่วย
ทันตแพทย์ มาช่วย
ครับ
มาช่วยเป็นบางส่วนเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ดูแลหลัก
บาง ค่ะ ใช่ค่ะอย่างเคสที่เขาทำถอดได้เนี่ยก็มีอาจารย์ควบคุม
ของการจัด
อย่างน้องๆชุดม่วงเนี่ยคือน้องที่คือ
น้องชุดม่วงจะเป็นเด็กผู้ช่วยค่ะน้องผู้ช่วยมาเรียนผู้ช่วยไม่ใช่ค่ะก็เอาเป็นนักศึกษาที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นี่มีหลายหลักสูตรมีช่างทันตกรรมมีผู้ช่วยทันตแพทย์มีนักศึกษาทันตแพทย์แล้วก็มีหลังปริญญา
ผู้ช่วยคืออย่างที่เป็นเป็นนักศึกษาที่นี่ ครับ แล้วอย่างเสื้อเหลืองเนี่ยก็คือ
เสื้อเหลืองก็จะ
นักเรียนนักเรียนผู้ช่วย
นักเรียนนักเรียนผู้ช่วยแต่เสื้อม่วงใช่ค่ะเสื้อม่วงนี่ก็คือเป็นเจ้า
อ๋อแยกกันเสื้อเหลืองกับเสื้อม่วง
จบแล้ว
หน้าที่แล้วจบแล้วเป็นผู้ช่วยที่คลินิก้
อ๋อจบแล วแล้วก็มา
เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ช่วยผสม
ค่ะ
อ๋อ
วัสดุ ช่วย
ค่ะ
ดูแลคนไข้
อย่างนี้นี่เองนะครับเอาล่ะไม่กวนอาจารย์ปอแล้วอยากให้อาจารย์ปอดูเคสคนคนไข้ต่อดีกว่านะครับขอบคุณอาจารย์ปอครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ฟันสวยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ห้องนี้เราเรียกว่าคลินิกกลางนะครับซึ่งเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติ
ครับ
รักษาผู้ป่วยจริงๆนะครับ
คนจริงๆเหรออาจารย์
จริงๆครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียบร้อยนิดนึงนะอย่าส่งเสียงดังนะครับ
คือได้ทำจริงเลย
แล้วอาจารย์ไว้ใจพวกพี่ที่มาได้ยังไงอะคะว่าเขาจะไม่ทำให้
ครับ อ่าพวกพี่ๆเขา
ผู้ป่วยเจ็บ
ได้ฝึกฝนนะครับในห้อง Simulation Lab ที่นักศึกษาทำงานเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำเองนะครับอาจารย์ก็จะคอยเดินดูนะครับเมื่อถึง step ที่หรือขั้นตอนที่ต้องมีการเช็คนะครับก็จะเชิญอาจารย์มาดูในปากคนไข้ว่าทุกอย่างโอเคถูกต้องเรียบร้อยแล้วถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้
งั้นผมขออนุญาตไปดูน้องนักศึกษาแพทย์คนนั้นได้ไหมกำลัง
อ่าได้ครับได้ขออนุญาตคนไข้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปคุยกับน้องแพรวนะครับน้องวรุตาครับ
ได้ ไปเลยครับเชิญครับ
นี่คือนะครับนักศึกษาวรุตานะครับเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ชั้นปีที่หก
ครับ โอ
นะครับใกล้จะจบแล้วนะครับหรือพี่แพรวนะครับ
้ ครับ ครับ
พี่แพรวลองถอดแมสนิดนึงก็ได้นะครับ
ถอดโชว์ความสวยนิดนึงครับพี่แพรว
นะครับจะได้คุยกันได้นะครับแต่ธรรมดาเนี่ยเวลาเราทำคนไข้เราต้องใส่แมสนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ตอนที่พี่แพลวมาทำครั้งแรก หมายถึงว่ามาทำฟันกับคนจริงๆอะค่ะรู้สึกยังไงอะคะ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
มันต่างกับตอนที่ทำของแบบจำลองไหมอะคะ
ต่างมากค่ะ ก็อย่างแรกก็คือของจริงมันมัน มันเป็นเนื้อจริงอะค่ะ <laughs> คือของปลอมเรายังทำให้แล้วเราทำผิดบ้างอะไร
ถ้าเสีย
อ่ามันพลาดมันยังแก้ได้
อย่าง แก้ได
ซื้อ้ฟันใหม่ได้
อ่าค่ะแต่ว่าของจริงคือไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เราเคยเจอเคสไหนที่แบบรู้สึกกดดันเป็นพิเศษไหมฮะแบบเคยทำพลาดไหมหรือว่าทำอะไรแบบผิดผิดพลาดไหมฮะ
ก็เคยทำผิดพลาดค่ะ แต่ว่าก็คือต้องแจ้งผู้ป่วยเสมอค่ะให้ผู้ป่วยรับทราบค่ะ
ครับ
แล้วผู้ป่วยเขาก็จะเหมือนแค่แจ้งเขาเขาก็จะโอเคแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะผู้ป่วยที่เข้ามาทำตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นผู้คนไข้ที่ค่อนข้างเสียสละนะครับมาให้นักศึกษาทันตแพทย์ฝึก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามดูแลคนไข้ป้องกันความผิดพลาดต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วเคสไหนที่พี่แบบประทับใจแบบมากที่สุดเลยอะคะ
เคสไหนที่ประทับใจมากที่สุด
อาจจะทำแล้วสำเร็จอุดฟันแล้วสวยงามหรือว่าฟันหายผุหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ต้องเป็นคนไข้ทำฟันปลอมค่ะ เพราะว่าเจอกันทุกสัปดาห์ค่ะ
งั้นถามพี่แพรวหน่อยดีกว่าว่าระยะเวลาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกเนี่ยเราได้อะไรจากการเป็นทันตแพทย์บ้างที่เราเรียนมาเนี่ย
อ๋อค่ะ ก็ คือเหมือน มันต้องบูตลอดชีวิตมันบูอะค่ะ
ครับ
คือถ้าช่วงแรกๆก็คือจะอ่านหนังสือเยอะมาก
ครับ
ทำทำงานฝีมือทำงานแลบทำงานจำลองเยอะ
ครับ
แล้วก็พอมาถึงช่วงปลายๆชีวิต ก็คือ ก็ต้องมาขึ้นทำคลินิกทำคนไข้จริงซึ่งมันมีหลายปัจจัยอย่างเช่นปัจจัยคนไข้บ้างหรือว่าจะเป็นที่อาจารย์หรือว่าเป็นที่เพื่อนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามนิดนึงในเคสที่แบบเจอคนไข้ที่แบบเป็นกลัวหมอฟันเนี่ยมันซึ่งมันมีแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมฮะเรามีวิธีการแก้ไขยังไงฮะ
กลัวหมอฟัน
คนไข้ที่กลัวหมอฟันอย่างเงี้ยกลัวการกออะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ก็เหมือนต้องเหมือน
ค่อยๆ
พูดคุยกับเขาก่อนว่าเราจะทำอะไรยังไง แล้วก็เขาจะรู้สึกยังไงให้เขาเตรียมตัวก่อน
ครับ
มีคำแนะนำอะไรสำหรับเด็กที่อยากจะเรียนทันตะไหมคะอย่างแบบหนูอยากเรียนทันตะ
อ๋อ
หนู
มี
ค่ะ
ควรจะ
อะไรให้กำลังใจน้องๆหน่อยไหมที่สนใจจะมาเรียนทันตแพทย์
หนูควรจะเตรียมตัวอะไรยังไง
ให้กำลังใจอ๋อค่ะเตรียมตัวยังไงก็เตรียมตัวสอบให้เข้าให้ได้ก่อนค่ะ <laughs> อย่างแรกแล้วก็พอเข้าได้ปุ๊บก็คือต้องแบบขยันขันแข็งอ่านหนังสือเยอะมีความพยายามแก้ใหม่ทำใหม่พยายามไปเรื่อยๆจนมันสำเร็จอดทน
ครับ ครับ อดทน อย่าไปท้อเนาะ
อย่าไปท้อแล้วก็ที่สำคัญคือต้องต้องเป็นคนดีด้วยเพราะว่าพอขึ้นคลินิกเนี่ย คือเรา คุยกับคนจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราจะเอาแต่งานอย่างเดียวโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อะค่ะ
ครับ มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะต้องมีจิตวิทยาด้วยเอางี้สุดท้ายพี่แพรวฝากหน่อยสำหรับน้องๆที่อยู่ทางบ้านที่กำลังจะตัดสินใจเรียนคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
ค่ะก็ สู้ต่อไปนะคะน้องชีวิตยังต้องสู้อีกเยอะค่ะ
ขอบคุณพี่แพรวมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะโอ้โหวันนี้แบบได้เห็นเต็มๆหมดแล้วนะฮะสำหรับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลว่าเขามีการเรียนการสอนอะไรบ้างคลินิกเขาสวยงามทันสมัยขนาดไหน
โอเค ใช่ ครับผม ครับผมเป็นไงแล้วน้องๆล่ะครับเป็นไงบ้างความสนใจของทันตแพทย์ พอได้มาเห็นจริงๆแล้ว
อืม
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกอยากที่อยากจะเป็นจริงๆอะค่ะเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนมันเหมือนแบบมีแรงบันดาลใจจากเห็นแล้วชอบอะ
อ่า อ่า แล้วหนูล่ะครับ
ก็ชอบมากเลยค่ะชอบทุกอย่างเลยตั้งแต่ตอนอุดฟันกอฟันน่าสนใจมากค่ะเห็นแล้วก็อยากจะเป็นจริงๆ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าถ้าเราสนใจอะไรเนี่ยเราต้องมาให้เห็นกับตานะครับได้ลองเราจะได้รู้ว่าเออเราชอบนะเรามีความสนใจจริงๆนะครับแต่อาจารย์บอกไว้เลยใช่ไหมเราเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยนะครับการฝึกในเรื่องของการใช้มือเนี่ยจะได้ภาษีได้เปรียบ
ครับ ครับ ครับ
มากกว่าที่คนที่เขาไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้มาแล้วเราเรียนได้ง่ายขึ้น
ครับ
เราเรียนได้สบายขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากตั้งใจอ่านหนังสือแล้วนะครับการฝึกทางด้านการฝีมือนะทำอะไรก็ได้นะครับจะเป็นเย็บปักถักร้อยแกะสลักผลไม้นะครับหรือทำงานฝีมือต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับทำเอาไว้นะครับเอามาโชว์อาจารย์ก็ได้วันที่เราสัมภาษณ์สมมติเราติดละนะเราเอามาโชว์ว่าเนี่ยหนูทำงานฝีมือพวกนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวหนูเองเวลาที่เราคัดเลือกนักศึกษาเข้ามาเรียนที่คณะ
ครับ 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 สุดท้ายนี้ให้อาจารย์ฝากนะฮะสำหรับน้องๆที่กำลังสนใจฮะ
ครับ
กำลังจะตัดสินใจที่จะเข้าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลฮะเชิญชวนหน่อยครับ
ครับผมสำหรับนะครับนักนักเรียนนะครับมัธยมที่มีความสนใจนะครับการเรียนทันตแพทย์ก็เป็นทางเลือกที่ดีอันนึงนะครับสามารถประกอบวิชาชีพได้นะครับไม่ต้องเก่งมากนะครับขอให้มีพื้นฐานหรือมีความสนใจในตั้งใจที่จะทำเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ที่มหิดลได้
ครับโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่จริงๆเลยนะครับสำหรับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับอาจารย์สมศักดิ์นะครับที่เสียสละเวลาให้เราด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
ครับยินดีครับ
ณค่ะ
เป็นไงปิ๊งรู้แบบนี้แล้วต้องสัญญานะว่าจะต้องมาเป็นทันตแพทย์ให้ได้
สัญญาเลยค่ะเราจะต้องปีหน้าเจอกันที่นี่แน่นอน
นะเพราะว่าเราก็อยู่ชั้นอะไรครับมห้า
มหกแล้วค่ะ
มหกแล้วนี่มห้า
มห้าค่ะ
มหกแล้ว
ใช่
โอกาสครั้งสุดท้ายนะในการที่จะเป็นทันตแพทย์นะมหิดลเท่านั้นเข้าใจไหมเพราะว่าที่เขาโอ้โหไฮโซมาก
ค่ะ ใช่น่าเรียนมากเลย
เป็นไงเราเชอรี่สัญญาผมนะว่าคุณจะต้องมาเป็นทันตแพทย์ที่นี่ให้ได้
สัญญาเลย สัญญา
แล้วรักษาผมนะ สัญญาต้องเป็นสัญญา หันมาต้องมาต้องมาเกาะพอแล้วใช่ไหมดีมากถ้าไม่ห้ามจะร้องไปเรื่อยๆเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับ MU Link นะครับที่พาน้องทั้งสองคนและคุณผู้ชมมารู้จักกับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแต่ครั้งหน้าผมจะพาไปคณะไหนห้ามพลาดครับกับ MU Link วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัญญาต้องเป็น